สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมนนท์ ขันทองประจำวัน อาทิตย์ที่ 15 กันยายน ปีพุทธศักราช 2567 ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ข่าวใหญ่ที่มีผลกระทบในวงกว้างก็คือการหวาดวิตกของชาวโลกว่าจะเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ หลังจากที่แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ ส่งสัญญาณ ว่าทางสหรัฐอเมริกาจะส่งมอบขีปนาวุธพิสัยไกล ATACMS ให้กับยูเครนเพื่อจะโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของทางด้านรัสเซีย ในขณะเดียวกันนายเดวิดแลมมี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ ต่างประเทศของทางด้านอังกฤษก็ส่งสัญญาณ คล้ายกัน ว่าจะส่งมอบขีปนาวุธพิสัยไกล Storm Shadow เพื่อให้ยูเครนโจมตี รัสเซีย แต่การตัดสินใจสุดท้ายนะครับขึ้นอยู่กับผู้นำของสหรัฐ และอังกฤษก็คือโจไบเดน และ เซอร์ แคร์สตาร์เมอร์ ตามลำดับ มีการประชุมระหว่างสองผู้นำที่กรุงวอชิงตันดีซีในวันศุกร์ที่ผ่านมาปรากฏว่า ทั้งผู้นำของสหรัฐอเมริกาและอังกฤษยอมถอยนะครับยังไม่กล้าตัดสินใจ ว่าจะส่งขีปนาวุธพิสัยไกล ไปให้ยูเครนเพื่อโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของทางด้านรัสเซียหลังจากที่เจอคำขู่ ของทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ว่าถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกาอังกฤษนะครับส่งมอบขีปนาวุธให้ยูเครน เท่ากับว่าสหรัฐอเมริกาอังกฤษและนาโต้เข้าสู่สงครามกับทางด้านรัสเซียโดยตรงและรัสเซียพร้อมนะครับที่จะตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ คำถามก็คือว่าทำไมโจไบเดน และ เซอร์แคร์สตาร์เมอร์ยอมถอย อย่างน้อยก็ช่วงเวลานี้นะครับว่าไม่กล้าส่งขีปนาวุธไปให้ทางด้านยูเครนในขณะที่ยูเครนกำลังเสียท่าอย่างรุนแรงใน สมรภูมิรบในแคว้นดอนบาสเพราะว่าถูกกองทัพรัสเซียยึด กับทีละเมืองสองเมืองในขณะเดียวกัน การโจมตีของยูเครนและนาโต้ในแคว้นเคิร์สของรัสเซียก็ประสบกับความเสียหายอย่างมากเลยทีเดียว เท่าที่ผ่านมาตามรายงานของทางด้านกระทรวงกลาโหมของทางด้านรัสเซีย ทหารยูเครนและนาโต้เสียชีวิตไปแล้วประมาณ 12,000 ถึง 13,000 คนในการบุกโจมตีแคว้นเคิร์สของรัสเซียที่ไม่ประสบความ สำเร็จ การที่จะทำให้สงคราม ยูเครนกับทางด้านรัสเซียรุนแรงขึ้นก็คือเปิดทางให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล นั่นเอง แต่ ทางโจไบเดนรวมทั้งแคร์สตาร์เมอร์ยับยั้งชั่งใจนะครับในช่วงเวลานี้ไม่กล้านะครับ หรือว่ายังไม่ถึงเวลาอันนี้ยังไม่เป็นที่ชัดเจน แต่ว่ามีเหตุผลหนึ่งนะครับที่มีการหยิบยก ขึ้นมาว่าทางสหรัฐอเมริกากับอังกฤษพร้อมที่จะรับมือกับสงครามนิวเคลียร์กับทางด้านรัสเซีย หรือไม่เพราะว่าทาง รัสเซียเองมี อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงอยู่ก็คือ S-500 Prometheus นะครับซึ่งเป็นระบบ ขีปนาวุธป้องกันภัยจากพื้นสู่อากาศรุ่นล่าสุดที่ผลิตโดย บริษัทของทางด้านรัสเซียที่ผลิตอาวุธนะครับชื่อว่า Almaz Antey ตามแหล่งข่าวของทางด้านรัสเซียระบบ S-500 Prometheus ซึ่งเป็นระบบที่พัฒนาต่อยอดจากระบบ S-400 นะครับ เป็น เวอร์ชันที่มีส่วนประกอบเฉพาะที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธที่ระดับความสูงไม่เกิน200กิโลเมตร S-500 ได้รับการออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธข้ามทวีปและสำหรับการป้องกันทางอากาศจากการเตือนล่วงหน้าและการควบคุมทางอากาศและการ ติดขัดของ เครื่องบิน ขีปนาวุธ S-500 สามารถทำลายดาวเทียมวงจรต่ำบน เทอร์โมสเฟียร์ของโลกได้ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทางรัสเซียได้มีการทดสอบ จากระบบ S-500 ทดสอบยิงนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสกัดกั้นและทำลายเป้าหมาย ที่มีความเร็วเหนือเสียง นี่คือ ระบบ S-500 Prometheus ที่ ไร้เทียมทานของทางด้านรัสเซียที่ทำให้ทางสหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือว่านาโต้ต้องคิดหนักนะครับว่าจะพร้อมเข้าสู่ สงครามนิวเคลียร์กับทางด้านรัสเซียหรือไม่เพราะว่า ขีปนาวุธของทางด้านรัสเซีย S-500 นี้สามารถที่จะทำลายดาวเทียมที่โคจรรอบโลก ใน ระดับ ต่ำนะครับ Starlink ของ อีลอน มัสก์จะถูกทำลายไปด้วย ระบบขีปนาวุธต่างๆทั้งหลายที่ใช้ยิงกันต้องใช้ดาวเทียมนำร่องนะครับถ้าหากว่าทางรัสเซียหรือว่าจีนสามารถที่ทำลายระบบ ดาวเทียมของสหรัฐอเมริกาหรือว่าชาติตะวันตกได้ก็จะทำให้การยิง จรวดหรือว่ายิงขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์เป็นไปไม่ได้ ก่อนหน้านี้นะครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนายจอห์นพลัมนะครับก็แสดงความกังวลใจว่าทาง รัสเซียเองก็มีศักยภาพนะครับในการ ทำลาย ดาวเทียม ที่โคจร รอบโลกนะครับในระดับต่ำโดยมีการติดตั้ง ระเบิดนะครับอยู่ บนดาวเทียม ที่โคจรรอบโลกเหมือนกันถ้าหากว่ารัสเซีย จุดระเบิด ดาวเทียมของตัวเองก็จะทำลายดาวเทียมดวงอื่นๆด้วยนะครับที่โคจรรอบกันซึ่งถ้าหากว่าเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ดาวเทียมนั้นไม่สามารถทำงานได้อย่างน้อย1ปี เลยทีเดียว นี่คือความกังวลใจจากฝ่ายทางด้านสหรัฐ ก็ยังไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับว่า โจไบเดนรวมทั้งส ตาร์เมอร์ ยับยั้งชั่งใจ ยังไม่ส่งมอบขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนซึ่งเท่ากับเป็นการกระพือนะครับสงครามตัวแทน ยูเครนนะครับกับทางด้านรัสเซียเพราะเกรงกลัวการตอบโต้จากขีปนาวุธ ของทางด้านรัสเซียหรือไม่ซึ่งทางสหรัฐอเมริกา อาจจะไม่สามารถที่จะ รับมือได้ ในขณะเดียวกันนะครับ ทางอนาโตลี อันโตนอฟนะครับเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐกล่าวว่า ทางวอชิงตันจะไม่สามารถซ่อนตัวเองจากความขัดแย้ง ทางนิวเคลียร์ได้หากมันเริ่มต้น ที่ยุโรป ทาง สหรัฐอเมริกาอยู่ในภาพลวงตานะครับว่าถ้าหากว่าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น ระหว่างสหรัฐอเมริการะหว่างรัสเซียกับทางด้านยุโรปสหรัฐอเมริกาจะได้รับผลกระทบนะครับอันเห็นได้จากการที่ทางสหรัฐอเมริกาเมื่อเร็วๆนี้ได้ให้มีการศึกษาผลกระทบของสงครามนิวเคลียร์ต่อผลผลิตทางด้านการเกษตรนะครับในยุโรปตะวันออกในยุโรปตะวันตก โดยที่ไม่คำนึงว่า รัสเซียอาจจะยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ใส่ สหรัฐอเมริกาก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่อนาโตลี อันโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำ สหรัฐได้มีการออกมากล่าวในขณะเดียวกัน ทาง ดิมิทรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีของทางด้านรัสเซียก็ออกมาเขียนในเทเลแกรมนะครับ ว่าตลอดระยะเวลาของความขัดแย้งในยูเครนรัสเซียมีเหตุผลมากพอที่ใช้อาวุธนิวเคลียร์แต่จนถึงขณะนี้ใช้ความยับยั้งชั่งใจอยู่แต่ถ้าหากว่าชาติตะวันตกส่งมอบขีปนาวุธพิสัยไกลให้ยูเครนโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียทางรัสเซียจะหมดความอดทนเพราะว่าขีดความอดทนของรัสเซียนั้น ไม่ใช่ว่าไม่มีขอบเขต นะครับสิ้นสุดนะครับความอดทนจะหมดลงขณะนี้โลกเรากำลังเผชิญกับความเสี่ยง ของสงครามนิวเคลียร์ซึ่งทั้งสองฝ่ายนะครับ ต้อง หรือว่าอาจจะไม่สามารถที่จะกระพริบตาได้แต่ณตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกาและอังกฤษยอมถอยไปก่อน สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกเวลาหมดลงพอดีนะครับติดตามรายการนี้ได้ทุกวันนะครับและข่าวสารที่น่าสนใจจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ